กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ <coughs> กับผมนายเสรี สุวรรณภานนท์สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ในประเด็นที่หารือกันอยู่นี้ เรื่องที่จะต้องพิจารณา ว่าเป็นญัตติหรือไม่ ต้องกราบเรียนว่าส่วนที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานนี้ เป็นคนละเรื่องคนประเด็นกับที่ผมได้กราบเรียนเสนอไว้ ว่าข้อเสนอ บุคคลเป็นนายกรัฐมนตรี ที่เสนอคุณพิธาเป็นการเสนอชื่อซ้ำนั้น เป็นการ ไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญและขัดกับรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมขอยกไว้ก่อน นะครับมันจะได้ไม่ไปปนกันระหว่างที่เรากำลังพิจารณาเรื่องญัตติตามข้อ 41 หรือจะไปตีความตามมาตราตามข้อ 151 ท่านประธานครับ ในส่วนเรื่องคำว่าญัตติเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วคำว่าญัตติเนี่ย มันมีความหมายในตัวของมันเองแล้ว ผมว่าคนทั้งประเทศ ในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยสถานศึกษา หรือแม้คนที่มีความรู้ความเข้าใจ ผมว่ารวมถึงสมาชิกรัฐสภารวมถึงสสสวที่ผ่านมา ในสภาเราทำหน้าที่เปิดสภามาเป็น100 ปีท่านประธาน เกือบๆนะครับ เป็นที่เข้าใจครับท่านประธาน ว่าคำว่าญัตติคืออะไร ญัตติก็คือเรื่องที่นำเข้าสู่การพิจารณาในสภา แล้วจะต้องลงมติ ทุกเรื่องนะครับท่านประธานครับ ที่หากว่าเป็นเรื่องที่นำเข้าสู่สภาแล้วต้องลงมตินั้นมันเป็นญัตติหมดแหละ แต่มาในวันนี้มันแปลกครับท่านประธาน สมาชิกเราก็มีผู้หลักผู้ใหญ่มีประสบการณ์เยอะ ในการทำงานในสภา ผมก็ได้ฟังความเห็นว่า ญัตติที่เสนอมานั้นตอนแรกบอกไปเลยยืนยันกันชัดเจนว่าเรื่องที่กำลังพิจารณานี้ไม่ใช่ญัตติ ยืนกันกระต่ายขาเดียวตะโกนกันลั่นสภาว่าไม่ใช่ญัตติ แต่พอเราเอาข้อบังคับข้อ138ซึ่งอยู่ในหมวดเรื่องการพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรี ว่ามาตราข้อบังคับข้อ138บัญญัติไว้ชัดเจนว่าเป็นญัตติ เสียงเริ่มเปลี่ยนครับท่านประธาน เปลี่ยนเป็นว่าเป็นญัตติ แต่เป็นญัตติ ประเภท ที่ไม่ใช่เป็นญัตติทั่วไป เป็นยติ ที่ เสนอเฉพาะ การพิจารณาให้ความเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ซึ่งมันเป็นเรื่องที่แปลกประหลาดไงครับเราก็พยายามจะตีความกันครับท่านประธาน ตีความกันว่ามันไม่ใช่ยติตามข้อ 41 แต่มันเป็นยติอื่นๆทั่วไปที่เสนอเฉพาะ การเห็นชอบนายกรัฐมนตรีเท่านั้น ซึ่งจริงมันไม่ต่างอะไรครับท่านประธานครับ สิ่งที่เรากำลังพิจารณาอยู่นี้แหละครับ ถ้าเราพูดกันแบบตรงไปตรงมา คนทั้งประเทศได้ยิน นักเรียนนักศึกษาก็ทราบ นะครับคนที่มีความรู้ความเข้าใจใน อักษรภาษาไทย มีพจนานุกรม ให้คำอธิบายไว้ ว่ายตินะครับก็คือเรื่องที่นำเสนอในที่ประชุมสภา แล้วต้องมีมติ นี่คือคำว่ายติครับ มันไม่ใช่ว่ามติที่อยู่นอกเหนือ นะครับว่าคำว่าไม่ใช่ยติทั่วไป นะครับนี่คือประการแรกที่ผมกราบเรียนว่าเราพยายามอย่าไปเบี่ยงเบนเลยครับ เราพูดอย่างไรนะครับคนข้างนอกเขาฟังครับ เขาก็มีความรู้ความเข้าใจ ไม่ใช่เรามาถกเถียงกันด้วยถ้อยคำภาษาที่แตกต่างกันอย่างที่ทำกันอยู่ ความจริงก็คือความจริง ความหมายก็คือความหมาย ยติมันก็คือยติ นี่คือความเป็นจริงที่เรากำลังพิจารณาอยู่ ท่านประธานครับ ในส่วนยติที่เรากำลังพิจารณาข้อ 41 เนี่ยนะครับ มันเป็นยติจากเรื่องที่เราได้พิจารณา กับของการประชุม การเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนายกรัฐมนตรีในคราวก่อนมาแล้ว แต่ปรากฏว่าก็มีการนำเสนอมาพิจารณาในที่ประชุมแห่งนี้ซ้ำเข้ามาอีก มันก็มีประเด็นที่สมาชิกเนี่ยนะครับเขาเห็นว่ามันก็เป็นยติ ที่ไปเสนอซ้ำ ซึ่งมันขัดกับข้อบังคับ และข้อบังคับนั้นเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถที่จะนำมาพิจารณาในสมัยประชุมนี้ได้ นะครับมันก็เป็นประเด็น นะครับที่สมาชิกเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยกับยตินี้ แต่อย่างไรก็ตามก็ท่านประธาน ส่วนท่านประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับท่านก็อยากจะหาข้อยุติครับ ท่านก็เสนอว่า ในการจะพิจารณา คำว่ายติตามข้อ 41 ดังกล่าวนี้เนี่ยนะครับ มันต้องตีความหรือไม่ เพราะว่ามีสมาชิกส่วนหนึ่งเนี่ยนะครับไปตีความว่าไม่ใช่ยติ เกิดขึ้น ผมได้กราบเรียนนะครับว่าถ้าหากว่าจะพูดประเด็นนี้นะครับ มันก็ถกเถียงแถลงกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีประเด็นว่า สิ่งที่สภากำลังพิจารณานั้นเนี่ยนะครับ เป็น ข้อเสนอ ที่สมาชิกเขาเห็นว่ามันขัด นะครับมันขัดมันเสนอซ้ำ นะครับซึ่งเป็นไปตามข้อ 41 ซึ่งจริงๆแล้วนะครับไม่มีความจำเป็นเลยครับ ว่าจะต้องไปตีความตามมาตรา 151 นะครับเพราะสมาชิกส่วนที่เขาบอกว่าการเสนอชื่อซ้ำนั้นมันขัดตามข้อบังคับข้อ 41 เขาไม่ได้สงสัยในข้อบังคับเลยนะครับท่านประธาน เขาเพียงแต่ว่าเขายืนยันว่ามันขัดแต่ส่วนท่านที่ไม่ขัดก็ผมว่าประเด็นนั้นไม่มีละ มันก็ไปมีประเด็นกับที่ท่านประธานรัฐสภาเนี่ยนะครับ มีความประสงค์ต้องการที่ให้ประชุมแห่งนี้ตีความครับ ว่ามันเป็นข้อบังคับตามที่อีกฝ่ายหนึ่งเขาเห็นหรือไม่ ดังนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะบอกจะมีประเด็นเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีประเด็นว่าการพิจารณา ลงมตินั้นเนี่ย เป็นไปตามสมาชิกท่านที่เสนอว่าข้อเสนอของบุคคลจะเป็นนายกรัฐมนตรีนั้นเนี่ยนะครับขัดกับข้อบังคับข้อ 41 หรือไม่ หรือมีเหตุอันจำเป็น ที่จะต้องไปตีความตามมาตรา 151 มันก็มี 41 กับ 151 นะครับ มันไม่ต้องไปตีความมันอื่นแล้วครับว่าข้อเป็นคำวินิจฉัย ถึงขนาดว่าจะเป็นยติหรือไม่ นะครับมันไม่ได้ไปถึงขนาดนั้นมันก็มีสองส่วนครับส่วนหนึ่งสมาชิกเห็นว่า 41 นั้นชอบแล้วนะครับเสนอมาก็คือขัดกับข้อบังคับข้อ 41 อีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นประเด็นที่ท่าน ประธานรัฐสภาเสนอไว้ ว่าขอให้ตีความ มันก็มีประเด็นว่ามันต้องตีความไหม หรือว่าจะดำเนินการไปเลยตามข้อ 41 ที่สมาชิกเขามีความเห็นไว้นะครับผมว่าอันนี้ครับผมอยากให้ประเด็นนี้ชัด มิฉะนั้นเจ้าหน้าที่ก็งงสมาชิกแต่ละคนก็อภิปรายไปแล้วก็ลึกไปจนถึงนะครับว่า สมควรที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกนะครับตามรัฐธรรมนูญซึ่งผมมารอจังหวะนั้นอยู่แล้ว ผมอยากให้ประเด็นนี้มันเคลียร์ไว้ก่อนท่านประธานแล้วเดี๋ยวผมจะว่าต่อไปว่าสิ่งที่ท่านกำลังเสนอชื่อบุคคลมาเป็นนายกรัฐมนตรีดังกล่าวนั้น เป็นการซ้ำ เป็นการเสนอซ้ำ เป็นการขัดรัฐธรรมนูญที่ได้บัญญัติไว้บางท่านอาจจะไม่ได้มองประเด็นนี้ แต่ผมเนี่ยเห็นประเด็นนี้ผมจึงอยากจะอภิปรายอยากจะเสนอสิ่งที่ผมเห็นและคิดว่ามันถูกต้องตามรัฐธรรมนูญ นะครับก็เลยกราบเรียนท่านประธานครับว่าประเด็นนี้มันมีข้อ 41 กับ 151 นะครับถ้าจะตัดสินอย่างไรนะครับก็อยู่ ในกรอบนี้เท่านั้นขอบคุณนะท่านประธานครับ